มื้อวานบ่ได้ไปหาหมอเดะมื้อวาน ข้อยลืม ลืมเลย คาแต่เล่นเน็ตแล้วลืม มื้อนี้สิไปอยู่มื้อนี้ ชัวร์เดะ ไปอนามัยนะ ปวดขา โอ้ มื้อคืนนี่ปวดมุบๆเลย ข้อยข้อยไปย่างดู๋นะ ถางป่าแล้วมันปวดบัด ข้อยเอาเนียนลง อั่น ใส่ส้นน่องโพด มันบ่ได้เย่งอะนะ มันปวดมุบๆเลยเมื่อคืนนี่ โอ้ย กระดูกมันร้าวจั่งใด ส้นน่องร้าว ข้อยกระทืบใส่แป้นนะบักแรงเลย ขาเคี่ยม มันไต่ กระทืบใส่อย่างแรงเลย มันเจ็บบาด มื้อที่ห้าแล้วมื้อนี้ สี่มื้อบ่ บ่สี่ก็ห้านี่ล่ะ ไคอยู่มื้อคืน มื้อเช้านี่บ่ค่อยเจ็บ ย่างย่างจริงห่างหาเดียวเดียว แต่มื้อคืนนี่ปวดมุบๆอยู่ ยาแฮ่งเบิดบัดนี้ โอ้ย ต้องต้องได้ไปหาหมอ กระดูกร้าวเลย กระดูกอ่อนมันร้าว ไปอนามัย สี่โมงพู้นแหล้ว สามสี่โมงซั่วหมอสิมา ไปโลด อันตราย ย้านมันอักเสบ ย้านมันเน่า ย้านบ่เซา ซั่วหมอสิฟัง อั่น หมอ เดือนหนึ่ง ค่อยค่อยเดินพู้นน่ะ ตั้งเดือนหนึ่ง ป๊าด ตายพอดีวะ <laughs> เดือนหนึ่งพอดีแหม บ่แม่นน้อยน้อย แต่ค่อยค่อยหาเดียนี่นะ แต่ก็ย่างได้อยู่ แต่ก็บ่ย่างดู๋หลาย ดู๋หลายก็บ่ได้ ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดหยังดอก มีแต่นอน ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรมีแต่นอน คันอนามัยเพิ่นว่า คันบ่เซาไปให้ ไป ไปโรงบาลจั่งไปนะ แล่นไปขี่มอไซค์โรงบาลเลย ไปแต่เช้าเอา มันสิได้ตัดขาถิ้ม <laughs> นี่ตัดขาถิ้ม โอ้ย ตายเลยแหล้ว ขาได้ย่างขาเดียว <laughs> เป็นคนพิการเลย โอ้ย ขอลา <laughs> เป็นคนพิการเลย ได้ไปเล่นโอลิมปิกเลยแหล้ว <laughs> จักสิเล่นกีฬาหยัง คัดโอลิมปิกได้เลย ยังบ่ได้กินยาเลยมื้อคืน ปวดมุมๆอยู่ เคียงแรงกว่าเก่านะ ซุเที่ยบ่เคียงเลย คันได้นอนนั่นบ่บ่บ่มีรู้สึกเลย เคียงเคียงแต่ยามย่าง ยามเอาส้นน่องลงพื้นนะมันเจ็บโพด คันบ่เอาลงมันก็บ่เป็นหยัง คันเอาลงพื้นนี่บ่ได้เลยเจ็บ เจ็บปาบๆเลย ต้องไปหาหมอ มันจั่งเซา